สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์นะครับเดี๋ยวนี้ Dynamic Call นะครับเดี๋ยวนี้มี2คนนะครับ3คนด้วยกันจะมาเล่นนะครับระหว่างเอมมี่ แมนและน้องเก้านะครับเดี๋ยวให้น้องเอมมี่เล่นก่อนเอาเอมมี่ย้ายเหรียญเลยลูก จากมือขวามือแซกกดไว้อาจารย์กดกด กดแล้วครับเอมมี่ย้ายไปตรงไหน เตรียมตัว เอา ปุ๊บเอมมี่เอามือกดตรงนี้เอาปัดนี้เอาแล้ว ทำมืออย่างนี้ เปิด โอเคตอนนี้เปิด โอ้โหหงายแล้วหงายข้างนอกหงายไปข้างนอกเลยลูก โอเค หงาย ตาเก้าแล้วโอเคเอมมี่โอเคไป น้องเก้าเตรียมตัว น้องเก้าเอา เก้าจากนี้ใช่ไหมอาจารย์กดให้ ปุ๊บเก้าทำไง เก้ายังไม่เอาลูกอ้าวเปิดตรงนี้เก้าเปิดหงายเลยครับเก้า เอาละตอนนี้เธอเอ็มไอ้แมน เตรียมตัว น้องแมนเริ่ม
อันนี้ก่อน
ปิด กดต้องกดก่อนกด ใส่แหวน
เอาแรง
เคาะปุ๊บอ้าวเก้าทำมือยังไง ปุ๊บ เปิด อ้าวหงายตรงนี้หงายไว้ข้างล่างเลยอย่าเคาะครับหงายเลยครับหงาย
ๆแล้วเปิด
แล้วเปิดตรงนี้ โอเค อ้าวสวัสดีก่อนทั้งสามคนแล้วสวัสดีผู้ชมก่อนแล้วเอมมี่สวัสดีก่อน